หลังจากชมการแสดงต้อนรับของน้องๆนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยากันแล้วนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้เวลาทำงานค่ะ ก่อนที่จะเริ่มงานชิสาก็เดินชมนิทรรศการที่เขาจัดแสดงผลงานและฝีมืองานศิลปหัตถกรรมของน้องๆนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคใต้นะคะ นี่เลยอันนี้คือเด็ดมากจริงๆ นั่นก็คือขนมผูกรักค่ะ
อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเคยอ่านแต่ในตลอดข่าวคุณจะนำคนไปตองเคยได้อ่านแต่ว่าไม่เคยได้ชิม วันนี้มีโอกาสแล้ว เดี๋ยวดมก่อน ว่ากลิ่นคล้ายๆกะหรี่ปั๊บ ใช่ค่ะ
เราจะใช้เครื่องเทศคล้ายๆกัน
อืมอ่ะแป้งกรอบกรอบมากอร่อย
ปกติก็จะมีหลายไส้เนาะแต่วันนี้เราจะให้ชิมไส้ปลานะคะ
อ๋อ
เป็นปลาสดๆจากทะเล
อืม อืมให้ให้กี่คะแนนดีคะ ให้เกินร้อยไปเลย คือมันเพลินมากโอเคมัน feeling เหมือนแบบกะหรี่ปั๊บแหละกะหรี่ปั๊บหรือว่าปั้นติดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแป้งมันบางมากก็ทานเลยแล้วไส้ไม่ได้เยอะเกินไป ว่ากินกับชาร้อนๆได้ดีมากเลยเดี๋ยว ฉลอมนี้จะไปฝากคุณชนะกับน้องใบตองด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ
เดินชิมเดินชมกันแล้วก็มาเจอกับน้องแพมจินักข่าวโต๊ะเศรษฐกิจที่วันนี้ก็มาทำข่าวด้วยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูโรงเรียนไทยรัฐ
วิทยา เก้าสิบเจ็ด บ้านบางบอน จังหวัดระนองค่ะ
กับน้องอะไรคะ
น้องปัทมาพรถึงศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อปัดค่ะ
ประธานนักเรียนค่ะ
อ๋อวันนี้นำเสนออะไรคะ
เมี่ยงกาหยูค่ะ
กาหยูเป็นเป็นสำเนียงของอ่าระนองนะคะ ทางใต้ก็อาจจะเรียกว่าครก กาหยีแต่จริงๆแล้วเรียกให้ให้เป็นทางการคือมะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
อ๋อกาหยูคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่ค่ะ
เป็นเมี่ยงคำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งเราจะเรียกสิ่งนี้ว่ากาหยู
เมี่ยงกาหยู
เมี่ยงกาหยู
เราจะเราจะไม่ใช้ถั่วลิสงเพราะถั่วลิสงนั้นจะมีความแข็งกระด้างแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นใช้กาหยูเนี่ยเม็ดกาหยูนี่จะมีความความมันความอร่อยนะคะ
กินแล้วนะคะ กินยังไงคะคำมาเริ่มเลย
คำเริ่มเลยก็ทั้งคำเลยค่ะเพราะเราเรียกว่าเมี่ยงทีละคำหรือว่าเมี่ยงทีละหลายๆคำ
อืม
เดี๋ยวออกโทรทัศน์เลย
ค่ะ
ออกโทรทัศน์เลย
ค่ะ
ถ้าออกโทรทัศน์ไม่ทันก็จะไปออกพัดลมตู้เย็น
โอ้ยออกออกออกโทรทัศน์ดีกว่าค่ะที่บ้านเสียอยู่นะคะ
อร่อยมาก
กินอิ่มแล้วก็เดินต่อค่ะ มาถึงซุ้มนี้นะคะ เป็นของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก ค่ะ เขาจัดงานนิกะก็คืองานแต่งงานของชาวมุสลิม นี่มีเจ้าสาวนะจ๊ะ เจ้าสาวในชุดสีเหลือง ซึ่งจริงๆก็คือน้องๆนักเรียนนี่แหละค่ะ ที่มาแต่งตัวจำลองให้เห็นถึงพิธีกรรมการแต่งงานของชาวมุสลิม
เขาเรียกชุดอะไรคะ
เป็นชุดบานงค่ะ
ชุดอะไรนะคะ
บานงค่ะ
บานง
บานงแต่สมัยนี้เขาจะเป็นชุดราตรีอะไรอย่างนี้แล้วแต่เป็นแขนยาวในสมัยก่อนถามว่าสมัยนี้มีไหมมีก็ยังมีแบบนี้
อ๋อ ก็แล้วแต่คนที่จะแบบเลือกใส่เป็นชุดไทยหรือเป็นชุด
ใช่ค่ะ
เออราตรีอันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นบานุงหรือจะเป็นราตรีก็ว่าไป
ใช่ค่ะ สมัยใหม่นี้เขาจะเป็นสไตล์แบบมินิมอลแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
<laughs>
แต่สมัยก่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆของทางมาเลฝั่งอินโดประมาณนั้นนะคะ
โอเค ค่ะ อืม มีพิธีสวมแหวนอะไรเหมือนเหมือนเหมือนไทยเหมือน
มี ค่ะ มีค่ะ มีเนี่ยค่ะ
โอเค
ก็จะมีเครื่อง มีสินสอดมีอะไรเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
มีขันหมาก
เอาขันหมากปุ๊บปุ๊บ อันนี้ฝั่งของผู้ชายฝั่งของผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีแม่บ้านเป็นแม่บ้านของโรงเรียนเขาไปเรียนเรื่องนี้มา ก็เลยเอาจุดขายตรงเนี้ย จุดแข็งตรงเนี้ยมาช่วยให้เขาสอนเด็ก เพราะว่าเขา
เรียนเรียนเรื่องอะไรคะเรื่องการ
เรื่องเกี่ยวกับการทำขันหมากเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้ดีจังเลย
ค่ะ คือเขาบอกว่าแม่บ้านบอกว่าเวลาเขามาให้เหมือนกับจ้างเขาทำทีนึงเนี่ย ค่าจ้างเนี่ยแพง
อืม
ค่าจ้างก็สองสามร้อยต่ออันนะคะ ก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นให้มาช่วยสอนเด็กหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม นี่ของชำร่วย
โอเคตะกร้าเป็นเหมือนตะกร้าที่ใส่ของเนี่ยค่ะ
เอามาตกแต่ง
ตรงนี้เป็นไม้แขวนเสื้อ แล้วก็เอามา reuse ใหม่
<laughs> โอ้โห
อันนี้เคยเห็นไหมคะ อันนี้เคยเห็นไหมคะ
จ้ะ ไหนคะ
อันนี้เขาจะใส่เป็นน้ำอบแล้วก็ปรุง
อ๋อ ไม่เคยเลยค่ะ คือของถ้าจะเต็มก็ต้องเป็นแบบนี้สำหรับ
ใช่ค่ะ
สำหรับ
พิธีแต่งงาน
ที่แต่ง
ขันหมาก
ชมเพลินมากค่ะ ได้เวลาเริ่มงานแล้วค่ะ
ค่ะขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่งานสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ประวัติศาสตร์เพื่อการพัฒนาชาติณโรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาจังหวัดสงขลาค่ะครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะคะในวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะคะที่รับชมผ่านทาง Facebook ไทยรัฐทีวี YouTube ไทยรัฐและ Facebook โอ เบก ของสพทด้วยนะคะในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดรเกศทิพย์สุภวานิชให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีค่ะและยังมีผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยามาร่วมประชุมสัมมนาครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ท่านด้วยนะคะและแน่นอนค่ะตลอดช่วงของการทำพิธีเปิดงานสัมมนาในครั้งนี้ท่านประธานในพิธียังจะได้กล่าวแสดงปาฐกถาด้วยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมติดตามพร้อมกันผ่านทางช่องทางต่างๆดังที่กล่าวไปค่ะและต้องขอขอบคุณนะคะ ทางด้านหน่วยงานที่อำนวยความสะดวกเรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เอ็น ที Broadband ที่อำนวยความสะดวกในครั้งนี้นะคะและอีกไม่กี่นาทีค่ะเราจะเริ่มงานนั้นอย่างเป็นทางการแล้วขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ มโนรา รวมถึงเรื่องราวของวิถีชีวิตและคนพื้นถิ่นมารวมในการแสดงชุดนี้นะคะนั่นก็คือกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มชนพื้นเมืองซาไกหรือหลายคนจะคุ้นเคยว่าเป็นเงาะป่า นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงที่นำมาหลอมรวมให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชนที่อยู่ภาคใต้นี้นะคะประทับใจขนาดนี้นะคะสวยงามขนาดนี้ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จบงานแล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปกับทีมงานนักแสดงแล้วก็ผู้บริหารผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยากันหน่อยค่ะ